ที่โสดทุกวันนี้ไม่ใช่ไม่มีใครนะคะ แต่โคตรเลือกเลยอะแล้วยิ่งคุณฝึกจิตวิญญาณระดับสูงขึ้นมาแบบนี้นะจีน่าบอกได้เลยว่าคุณน่ะตัวเลือกคุณมันจะน้อยลงน้อยลงน้อยลง จริงๆ เพราะคนที่ฝึกจิตวิญญาณแล้วอยู่ในคลื่นพลังงานเดียวกันกับเราเนี่ยไม่ได้มีเยอะ แต่ถ้าเจอคือคุณภาพ มันไม่ใช่กำแพงที่กั้นเอาไว้นะ ว่าเข้ามาไม่ถึงไม่ใช่ เปิดคุย เปิดรับ แต่ถ้าเข้ามาแล้วไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น หรือรู้สึกดีขึ้น หรือแรงสั่นสะเทือนในความรู้สึกเราดีขึ้นอ่ะ คนกลุ่มนี้เขาจะตัดทิ้งเลยนะคะ เราไม่ได้สร้างกำแพงนะ friendly ค่ะ friendly ทุกคน แต่ถ้าเกิดมาแบบว่าวันๆทำอะไร สวัสดีตอนเช้า สวัสดีกลางวัน สวัสดีตอนเย็นทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยังอาบน้ำหรือยัง แล้วก็แค่นั้น ไม่ได้รู้เรื่องอะไรฉันเลย ไม่ได้รู้เลยว่าฉันหลงไหลในเรื่องของจิตวิญญาณแค่ไหน คือพูดง่ายๆคือมึงไม่ได้รู้เรื่องอะไรของฉันเลยอะ เอาไว้เพื่อ ถ้าไม่ได้ไปต่อด้วยการพัฒนาแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้น เกะกะ รอคนใหม่จ้า คิวใหม่ คิวใหม่ รอคนใหม่จ้า นะคะ อย่าเสียเวลา